เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Monster Hunter Rise นะฮะ ซึ่งตอนนี้ Monster Hunter Rise เนี่ยได้เปิดให้เราเล่นตัว demo ใน Nintendo Switch นะฮะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณกชโดมที่ให้เราได้ยืม Nintendo Switch และเราได้มีโอกาสมาเล่น demo ตอนนี้ เอาละฮะ วันนี้ก็เลยเราจะมาทดลองเล่น demo ดูก่อนอื่นเลยบอกก่อน จะพูดอะไรวะเนี่ย จะบอกไว้ก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมได้เข้ามาจับจับดูก่อนนะก็ว่าก่อนหน้านี้ผม เคยเล่น Monster Hunter World มาก่อน แต่ว่า ก็ยังเล่นไม่จบ แต่ว่าภาค Rise มาแล้ว ก็ก็จะลองเล่นดู เพราะว่าตอนเล่น World เล่นไปแค่ประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมงเอง ซึ่งถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่อง ห้าสิบ ชั่วโมงก็คือจบเนื้อเรื่องได้เลยนะ แต่พอเป็น Hunter Monster Hunter World เนี่ย ห้าสิบ ชั่วโมงมันไม่พอไง เออ แล้วก็อาชีพเดียวที่ผมเล่นเป็นใน World หรือว่าเรียกว่าเล่นเป็นใน Monster Hunter นั่นก็คือดาบยาว เพราะว่าตอนนั้นที่ซื้อ Monster Hunter World มาเนี่ย กะไว้ว่าจะเล่นคนเดียวแล้วเขาบอกว่าดาบยาวเล่นคนเดียวแล้วมัน มันเล่นรอด ตัวอื่นมันเล่นไม่รอดหรือเปล่าไม่รู้ หาข้อมูลช่วงนั้นนะ เมื่อช่วง สองสาม ปีก่อนนะได้อย่างนั้น โอเค ส่วนในภาค World เนี่ย ผมไม่ค่อยมี เอ้ย ไม่ใช่ภาค World ภาค Rise หรือว่าภาคใหม่ที่เราเล่นอยู่ใน Nintendo Switch เนี่ยฮะ ผมไม่ค่อยมีข้อมูลเลย ว่ามันมีอะไรบ้าง รู้แค่ว่ามันเป็นสตรีมญี่ปุ่น เพื่อให้มันแตกต่างจากภาค World แล้วก็ หลายๆอย่างก็คล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าผมเคยมาสำรวจ map นี้แล้วนะฮะ มันมี monster ใหญ่อยู่สองตัว นั่นก็คือ monster ที่มันเป็น เป็น monster ภารกิจเรากับ monster ที่ไม่ใช่ภารกิจเรา ซึ่งเล่น demo อ่ะมันสามารถเล่นได้แค่ สามสิบ รอบนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นมันจะเล่นไม่ได้แล้ว นอกจากเราจะไปลบ save แล้วก็เข้ามาเล่นใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมจะไปหา monster อีกตัวหนึ่งที่มันไม่ใช่ภารกิจเรา ไม่ใช่ภารกิจเรา อีกตัวหนึ่งฮะ ซึ่งในภาคนี้เราสามารถขี่ได้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ถนัดว่ะ อ่า ขี่ monster อะแล้วให้มันฆ่ากันสู้กันเองอะเออ คล้ายๆกับโปเกมอนอะ ซึ่งมันไม่ถนัดฮะ โอเค ตัวนี้คือ monster อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ภารกิจเรานะฮะ เราจะ เปิดเลยละกัน แล้วก็พอเป็นจอย Nintendo Switch ที่เป็นจอย controller นะฮะ ไม่ใช่จอย Pro นะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดนิดนึง แล้วตัวเลขที่ขึ้นอยู่บนจอ เพราะปกติผมใช้จอย Xbox ไงฮะ เออ มันก็ไม่ถนัด แล้วก็ <laughs> ยังไม่ชิน การเล่น Monster Hunter World เนี่ย นอกจากเกมมันจะค่อนข้างใช้ความสามารถของเราแล้วเนี่ย เราควรที่จะชินกับอุปกรณ์ที่เรามีด้วยนะฮะ หมายถึงนอกเกมนะ ไม่ใช่ในเกม ในเกมก็ต้องชิดโอ๊ต มันบินได้ทุกคน เอ๊ะหรือว่ามันใช้อย่างนี้วะ อุ๊ยอุ๊ยชิบหายแล้ว ที่ผมทักก็คือ ผมพยายามจะใช้อึ๊บ ท่าไม้ตายของดาบยาว ซึ่งผมใช้ไม่ได้สักทีฮะ ซึ่งเกมนี้มันสามารถกระโดดได้ ผมก็เลย คิดอยู่ว่าหรือว่ามันจะกระโดดแล้วฟันได้วะ เออ เพราะว่าในภาควัวมันเป็นแทงแล้วฟันไง เดี๋ยวลองดูถ้ามีโอกาสทำได้นะ โอเคมา พร่ามมานาน ไม่ได้ตั้งใจ สู้สักที โอ้โห แมวตายแล้วเหรอ เอ้ยไม่ใช่ น้องหมาตายแล้ว มัวแต่พร่าม อ่ะ ลุกขึ้นมาลูก ฮึบ อุ๊ย ไม่ทัน เดี๋ยวก่อน ขอหน่อย มา เจอ อุ๊ย ไม่โดน หนีไปแล้ว อ่า แป๊บนึง น้องหมา กดผิด เห็นไหม ยังจำปุ่มไม่ค่อยได้ เก็บดาบก่อน โอเค แล้วก็กดตัว เอ นะ ขี่หมาได้ นี่ มีน้องหมากับน้องแมว เป็นเพื่อนในเกมนี้ฮะ ในภาคนี้ มันไปทางซ้ายใช่ไหม ผมจะตามล่าตัวนี้ก่อน วิ่งกลับมาแล้ววะ เออ แล้วก็ในแมปเนี่ยจะมีตัวพวกนี้ฮะ คล้ายๆตัวฮิวในภาคที่แล้วฮะ เป็นบัฟช่วยเรา โอเคนะ ผมจะทำอย่างนี้ฮะ ฮึบ ปึ๊บ แล้วก็มัน มันน่าจะ โอ้ ไปโดนเขาเฉย มันน่าจะสามารถที่จะ ฟันได้ โดดแล้วฟันอ่ะ ผมคิดอย่างนั้นนะ เออ อุ๊ย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอ ขอคิดดูก่อน ปั๊บ อุ๊ย ปึ๊บ ได้ปะวะ โดดแล้วฟัน ไม่รู้ว่ะ มันมีท่าไม่ตายแต่ไม่รู้ว่าใช้ยังไง โอเคไปก่อน มา มา มาเลยลูก เอาเซ อุ๊ย อุ๊ย ยังไงดี เฮ้ย ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ ขอทีละตัว เออ อุ๊ย ไม่เสียนเลย ไม่เสียน ไม่เสียนเลย เออ กวัดแกว่งออกมา เอ๊บ ขอปาด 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 ขึ้นดาบเหลืองสักที ขอขึ้นดาบเหลือง ไม่ขึ้น ไม่โดน ปัดแกว่งดาบไม่โดน อุ๊ย ผมชอบคิดว่าหลบมันคือตัว ตัวซ้ายสุดอะ คือสี่เหลี่ยมใน คือสี่เหลี่ยมในจอย gameplay นะ ซึ่งมันไม่ใช่ โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆพ่อ อุ๊ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อันนี้อะไรอะ ควันอะไรครับ ลูกโป่งอะไร ขอหิวก่อน มา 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 ขออีกที ลบปึ๊บ แล้วก็ควันหนึ่งสอง สาม ขอสี่โดน โอ้โห เกตหมด โอ้โห เศร้า หนึ่ง ขอเก็บเกตดาบก่อน เออ หลงไปลูก โอเค อุ้ยอุ้ยหลบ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  หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน รอรอ รอน้องเขาโวยวายเสร็จก่อน น้องเขาโวยวายเสร็จแล้วอุ้ย อีกตัวนึงมาอยู่ตรงนู้นซ้ายมือทุกคนเห็นไหม มันจะมาเจอกัน อุ้ยอุ้ยทำไมผม แกว่งดาบไม่ได้ รอบสุดท้าย จะได้ขึ้นดาบเหลืองสักที อุ้ย อีกน้องน้องอีกตัวหนึ่งไม่มาฮะ ยังไม่เห็นหรือเปล่า ฮึบ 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 หลบก่อน เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แกว่งดาบสุดท้าย เออ มา ดาบขาวแล้วครับ หนีแล้ว ผมว่าหนีแล้ว โอเค ตาม อืม ยังคิดไม่ออกนะ คือผมกด กดเหมือนในภาค World แล้ว ภาคถ้าไม่ตายเดี๋ยวผม เดี๋ยวทุกคนคอยดูแล้วกัน ผมจะพยายามเก็บเกรดท่าไม่ตาย ซึ่งตอนนี้มันดาบขาวมันก็ใช้เกรดท่าไม่ตายได้แล้วนะ โอเค โอ้ย ตรงนี้ อืม จะพูดว่าภาค World ภาพดูดีกว่าก็กระไรอยู่ เพราะว่าภาค World อยู่ในคอมไง กับ พี โฟร์ อันนี้เขาก็ต้อง สงวนแรงไง เฮ้ย เฮ้ย ลงลง ตัวนู้น คือตัวเดียวกันปะกับตัวเมื่อกี้ ใช่ไหม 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 ใช่ไหมล่ะ เอ้ย น้องกำลังกินน้ำผึ้งอยู่ หิวอยู่หรือเปล่าลูก หนูหิวอยู่หรือ หรือเปล่าลูก ดาบทอง เฮ้ย ดาบเหลือง ดาบเหลือง หรือว่าเรียกว่าดาบทองก็ได้ หรือเปล่า ดาบแดง มา หนึ่ง สอง อุ๊ย หืม ขัดจังหวะ เดี๋ยว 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 ขอหิวก่อน ขอหิวก่อน หิวหมด โอ้โห ยังไม่เจอบอสตัวใหญ่เลย หิวหมดแล้ว เออ อุ๊ย โดนเฉย เออ อุ๊ย อุ๊ย หลบ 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 อื้อหือ เกือบไม่ทัน ฮึบ หนึ่ง ลบ เออ หนูลูก มา ขึ้นดาบแดงสักที กวาด เออ ดาบแดง เนี่ยฮะ กดตัวนี้มันไม่แทงให้ เห็นไหม ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่าผมหมายถึงอะไร แต่มันไม่แทงให้ หรือว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย เก็บดาบ อย่างนี้เหรอ ปึ๊บ โห ไม่ได้ จะนอนแล้ว จะนอน ยังไงดี ตายแน่เลยวะ ผมไม่ตายหรอก แค่นี้เอง ไม่ ไม่ตายหรอก อุ๊
No!
นอนอ่ะ นี่จริงมันไม่มีอะไร ผมแค่พยายามที่จะ ใช้ท่าไม่ตายดาบยาวอ่ะ มันกดไม่ได้อ่ะ
Giving up yet!
โอ้ย ยังไงดีนะ โอ๊ยกดผิด คิดว่า เอ อยู่ข้างล่างอีกแล้ว
Giddy up!
เฮ้ย แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยว่ามันคราฟอะไรยังไงนะฮะ มันมีคราฟยา แต่ผมลืมไปแล้ว เฮ้ย เอ มันคือตัวขวาลูก ลืมตลอด
Go!
อ๋อ เก็บ herb แล้วมัน เก็บสมุนไพรแล้วมันได้ยาเลยนี่หว่า ง่ายดิ จำไม่ได้แล้วว่าว่าภาคเวอร์มันเก็บแล้วได้เลยหรือเปล่า ทำไมเป็นคนขี้เปรียบเทียบวะ อืม อุ้ย ตัวนู้นอยู่ขวา โอ้ มันมี map อยู่ซ้ายนี่หว่า ผมไม่ค่อยลืมสังเกตไปเลย โอเค เพิ่มเกาะมา ถ้าเราออกขวาเราจะสวนกับอีกตัวหนึ่ง เราก็วิ่งหนีเขาไปก่อน โอเคนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นภารกิจตัวนี้ฮะ ตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวเป็น อ่า monster ภารกิจฮะ เราจะ วนออกไปก่อนแล้วออกซ้ายไปฮะ ออกซ้าย ออกซ้ายแล้ว เราจะไปหาตัวนู้นนะ ตัวนี้อยู่ไหนวะ เขาวนไปไหนเนี่ย คนออกนอกแมปไปเลยอะ ตามไปก่อน ผมว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องเข้าแมปมา ทางนี้ได้ยินเสียงไหม โอเค เข้าแมปมาแล้ว กระเพกมาเชียว มา ถึงฉันจะ ใช้ท่าไม่ตายไม่ได้ ฉันก็สู้แกได้ ไม่จำเป็นต้องมี ท่าไม่ตายหรอก ฮะ มากวาด หนึ่ง สอง สาม แกว่งดาบ ฮึบ ฮึบ สวย หนึ่ง สอง ฮึบ ฮึบ กิ้งก่อน ขอกิ้ง ฮึบ ไม่ได้ฮะ ผมพยายามแล้วฮะ มันใช้ท่าไม่ตายไม่ได้ อืม โอเค เราจะไปตัวต่อไปนั่นก็คือตัวภารกิจเราฮะ มันเก็บไปก็เท่านั้นไง
Gonna need some of your parts.
เออ เก็บไปมันก็เอาไปคราฟไม่ได้อยู่ดี มันยังเป็น demo อยู่ ขออนุญาตไม่เก็บแล้วกันฮะ โอเคอีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายตรงนี้
Mine now.
ขอขัดก่อน ขัดดาบ
Kamura whetstones are the best!
โอเคไป มา ไม่ไกลไม่ไกล อีกนิดนึง อุ้ย เก็บได้เหรอ อ๋อ ดึงดูด monster เหรอ ไม่รู้แฮะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ค่อยๆศึกษาทีหลัง แต่ตอนนี้ กด กดอันนี้ก่อน มา ขอเข้าไป แล้วก็ฟันหนึ่งที อุ๊ยอุ๊ยไม่โดน ฟันอีกหนึ่งที อุ๊ย ดิ้น ดิ้นป่ะ อุ๊ย เออ คัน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 หน้า แป๊บนึง เออ เออ มา ขอหน่อย ขอกวาดให้เป็นดาบแดง หนึ่งที เออ ดาบแดงแล้ว มาค่ะ เข้ามาเลยครับ ฮึบ อุ๊บ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
Oh, no, you don't!
ฮึบ ไปไหนลูก หนูไปไหนคะ เป็นไง เซียน ทำเซียนปะ หมาลูก อุ้ย หมาวิ่งเร็วเกินไปลูก อุ้ย ผมกด A
Sweet.
A ของ Xbox เออ เมื่อกี้ก็เลยกลิ้ง ผมจะเก็บ ไอ้นี่เก็บเลือด มา วิ่งชน เอาบัฟซะหน่อย อยู่ขวามือสินนะ อยู่ขวามือสินนะ มา เออ อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวจะมูฟได้ ใจเย็น ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ฟัน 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 ขอกวาดหนึ่งที ขอกวาด ไม่โดนหู เออ ใจเย็น ใจเย็น ไม่เท่าไหร่นี่ครับ ไม่เท่าไหร่เลย อุ๊ยอุ๊ย โทษที โทษที ฉันจะไม่ดูหมิ่นนาย ไม่ดูหมิ่นอ๊ะเกือบ เกือบโดน เออ มา รอจังหวะ แล้วกวาดสวยๆ รอจังหวะ แล้วกวาดสวยๆ อ่านี่ พับ จังหวะนี้แหละ กวาด สอง สาม ฮึบ ขึ้นดาบแดง เออ มา นายจะกลิ้งใช่ไหม อุ้ยสามหนึ่งสอง สามรอบ อุ้ย โดนเฉย โห เศร้า คิดว่าหลบได้แล้วซะอีก อุ้ย เมื่อกี้ก็โดน อันนี้ไม่โดน พอดี พอดี อุ้ย ยังกะจังหวะด่าไม่ถูก ไปไหนหนู หนูไปไหนลูก หนูไปไหนลูก ฮึบ อื้อหือ คลับคล้ายเหมือนลานบอสเลยตรงนี้ พี่ขอฟันหน่อยฮึบลบ อุ้ยไม่โดนไม่โดน มา ขอที ขอทีเอออุ้ยหืม อย่า อย่า อย่ามาอย่ามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ๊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 ย อย่ามาเออ เฮ้ย ไม่ดีไม่ดีไม่กวาดไม่กวาดไม่กวาดจังหวะไม่ดี รอล้มรอล้ม รอล้มก่อน ฟันธรรมดากิ้งออก ฮึบหนึ่งสองสามไปไป จังหวะเฉยจังหวะเฉยสอง ดาบแดงล้มแล้วเออ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ อุ้ยอุ้ย ใจเย็นลูก <coughs> โอ้ย ไปแล้วเกิดมาแล้วเอ้ยล้มอีกแล้วเหรอ เนี่ยฮะถ้าเป็นจังหวะ จังหวะปกตินี่คือต้องใช้ท่าไม่ตายแล้วนะแต่ มันกดไม่ได้อะ ไม่โอ้โห <coughs> แต่อีกท่าหนึ่งยังกดได้นะแต่มันไม่ใช่ท่าไม่ตายไงท่านั้นนะ ท่านี้แป๊บหนึ่งผมกินยาก่อน ที่มันเป็นท่า อ่าเรียกแบบเพย์โฟก็คือท่า อาร์ สอง กับสามเหลี่ยมกดไม่ได้ฮะแทงไม่ได้ เออ แต่ว่าท่านี้ยังกดได้ฮะ เออท่านี้กดได้ <coughs> โอ๊ย <coughs> ไปแล้ว นี่ไงมัวแต่โม้ไง <coughs> โอ้ยโทษทีฮะ ทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วว่าผมหมายถึงอะไรที่มันกดไม่ได้ ซึ่งแบบมันไม่ใช่ป่าวะ หรือว่าผมแค่ไม่รู้เองผมว่าผมแค่ไม่รู้เองฮะเขาไม่น่าจะพลาด ไม่น่าจะพลาดไม่เอาท่าไม่ตายเข้ามา ผมต้องไปหาดูว่า มันกดยังไงอาจจะมีรายละเอียดอื่นๆที่เรายังไม่รู้ก็เป็นได้ โลกนี้เป็นโลกที่เราต้องค้นหา อย่างสุดความสามารถ เฮ้ยรอก่อน อย่าเพิ่งไป มานี่ มานี่หนู มานี่ฮึบอุ้ย ขอกินก่อนกินก่อนอุ้ยยาหมดแล้ว อย่านอนนะอย่านอนแมวนะ เออ ขอร้องขอร้องล่ะเฮ้ยน้องนอนน้องนอนให้เราฮึบ เฮ้ย ไม่พอที่จะคอมโบตีธรรมดา ฮึบ ฮึบ อุ้ยอุ้ย อุ้ยจังหวะจังหวะ ฮึบ เอ้ยเรียกลูกสมุนมาฮึบผมลบก่อนอุ๊ยหืม เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ฮึบหลบก่อนหลบก่อน รอก่อนหนูอุ้ยสามรอบจะตายแล้ว เราเนี่ยจะตายไม่ใช่เขา อุ้ยอุ้ยจังหวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาชาร์จเขาชาร์จอะไรสักอย่าง ขอ ขอฟันหนึ่งที อีกหนึ่งทีหลบก่อน ขออีกหนึ่งทีหมุนหมุนโอ้โหท่าหมุน จะตายว่ะ จะตายอุ้ย อุ้ย ตายแล้วทีเถอะเออ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครจะตายก่อนกัน ผมขอไปหาข้อมูลก่อนนะฮะในภาค demo เนี่ยมันเล่นได้แค่สองตัวคือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งที่ยากกว่านะฮะ ผมขอไปหาข้อมูลก่อนว่าผมจะใช้ท่าไม้ตายดาบยาวได้ยังไงถ้ามีโอกาสอาจจะหัด เล่นอาวุธอื่นๆให้ทุกคนดูนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ